ต่อไปก็จะเป็นทางเข้า พญานาคนะคะของมูลนิธิวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชนะคะ เราก็จะเดินไปตามจุดนี้ค่ะ สวยมากค่ะ ไป เราเข้าไปกันนะคะ โอ้สาธุสาธุนะคะ มาถึงอุทยานปฏิบัติธรรมหทัย นเรศวรนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ สวยงามมากนะคะ เหมือนเมืองสวรรค์ยินดีต้อนรับโอ้สวยงามค่ะ วังพญานาค โอ้เข้ามาในนี้เหมือนเมืองสวรรค์เลยค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะพามาชมที่วัดมณีวงศ์นะคะ อ่า พระครูปิติรัตน์ รัตนานุกูลหลวงพี่ต่อนะคะเจ้าอาวาสวัดมณีวงศ์ประธานมูลนิธินะคะนู่นนะคะจะมีภาพของท่าน สร้างได้ท่านก็ไปบูรณะสร้างโรงพยาบาลนะคะ ออกบัตรอนุโมทนาให้เรียบร้อยเลยค่ะพี่น้องค่ะถ้ามาเมื่อเช้านี้เราคงได้เข้าพิธีนะคะ นี่เรามาจนนี้แล้วก็เลยไม่ได้เข้านะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะวันนี้วันดีวันดีวันสวยงามค่ะ เข้าด้านไหน ฮะ เข้าทางนู้นบอก หรือยังไง ทำไมเราเข้าไม่ได้ล่ะ อ่า ต้องไปทางนู้นไป อืมเราเดินผิดทะด้านนะคะเดี๋ยวเราออกไปใหม่ เข้ามาในนี้ก็ หายห่วงเลยค่ะเพราะเย็น สวยงามค่ะ เสียงเสมา ปิดทองลูกนิมิตนะคะ โอ้เข้าประตูนี้แล้วเข้าผิดทาง เข้าทางนี้แหละค่ะ เดินไปตามเส้นทางนี้นะคะ สวยมากหอมอบอวลไปด้วยดอกไม้เหล่าลูกเทวดา สาธุสาธุนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลที่ได้มา แต่ละชั้นนะ สวยงามค่ะ
แล้วก็ทยอยมาเนี่ยแกต้องดึงดีกว่า ได้ไม่ได้ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป
แต่งชุดสวยนะคะ ละจิตอาสานะคะที่มาทำหน้าที่ที่นี่นะคะ หอมไปด้วยดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบแท้นะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะพี่น้องค่ะของแท้เลยค่ะ สวยค่ะสวยสวยค่ะสวย สวยงาม นักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะเนื่องจากเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ วังพญานาค อืม
นะข้างหน้าเลยครับถ่ายรูปไปข้างหน้าได้ครับถ่าย ถ่ายได้เลยครับ มีอะไรได้จ้ะ วันนี้ก็ดีนะครับเป็นวันนะครับเปิดครบรอบนะครับเปิดวังพญานาคนะครับสิบสี่มิถุนาจ้า แต่ทองดอกไม้มาหยิบมาเลยครับ
มาขอพรวันนี้ครบนะคะ สวยค่ะ
ไปเลยนะจ๊ะไปดอกไม้แผ่นทองได้นะคะกำลังศรัทธาเลยจ้า
อายุปูนนี้แล้วนะคะ
นะคะดอกไม้แผ่นทองตามกำลังศรัทธานะคะ
พูดอย่าให้เป็นพิษนะคะคิดอย่าให้เป็นกรรม สาธุค่ะ ชนะตนและดี เป็นคนที่คบที่ดีกว่าตัวเองจะดีขึ้นมาฉับพลันคบคนที่ดีกว่า อ่าถ้าได้สหายเป็นผู้รอบคอบพึงพอใจและมีสติเที่ยวไปด้วยกับเขา ความอุบัติแห่งผลย่อมมีได้ด้วยการกระทำของตนนะคะ การรู้จักพอมีแต่ประโยชน์อย่างเดียวนะคะ นี่เราก็เดินลัดเลาะมา สวยงามค่ะ
เลยนะคะถอยดอกไม้แผ่นทองได้นะคะ
วันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันครบรอบนะครับของวังพญานาคแม่นะ นะครับ
จากด้านนี้นะจ๊ะตรงนี้นะคะ
นี่นักท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบ
วันนี้ครบรอบ
แล้วมีอะไร
ปีจ้ะ
มีอะไร
ปีหนึ่ง
มีอะไรฉลองไหมคะวันนี้
วันนี้มีระเบียบวาทศิลป์
ตรง
ฝนตก
ค่าเข้าชมเท่าไหร่คะ
ฮะ
ค่าเข้าชมเท่าไหร่
ไม่เสียค่ะ
ฟรีใช่ไหมคะโอ้ยเป็นบุญที่ได้
แต่ต้องหาที่นั่งอะไรมาเองนะคะ
ต้องเตรียมเก้าอี้มาเอง
ไม่ได้มี
ขอบ ตรงด้านนู้นใช่ไหมคะ
จ้ะด้านที่จอดรถเนี่ย
ยันสว่างไหมคะ
ถ้าบ้านเราไม่น่าสว่างเพราะว่า
ตีสอง
ประมาณประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ วันนี้ได้ชมแน่นอน
จ้ะ
ฟรีค่ะฟรี ขอบคุณนะคะ
จ้า
ด้านนู้นใช่ไหมคะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะอยู่ศรีสะเกษสมคำล่ำลือนะเนี่ยที่มาสวยมาก สวยขนลุกนะเนี่ย
วันนี้พอดีมาวันเปิดถ้ำ
ใช่วันเปิดถ้ำพอดีเลย
วันเปิดถ้ำ
ใช่เห็นฝนตกเนาะเทวดารับรู้
ตกตั้งแต่เมื่อคืน
ใช่ตกมาสตกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนนี้ทั้งคืนเนาะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้ ฟรีค่ะฟรีไม่ได้เสียเงินนะคะ โอ้ยคุณตาช่วยแม่ถ่ายหน่อยเด้อแล้วค่อยมานอน วันนี้ วันนี้ไปชมหมอลำกับแม่หน่อยเด้อสักหน่อยนะ
จะได้ดูไหมล่ะ
ฮะ
ได้ดูไหมล่ะ
ก็ไม่แน่ก็เขาจ้างมาแล้วนี่ฟรีนะจ๊ะหาเก้าอี้นั่งเองเขาบอกแล้ว นี่ค่ะ สาธุสาธุนะคะ ไปค่ะ ไปด้านใน โอ้โห เปิดถ้ำครบวันที่สิบสี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวย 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 สมคำล่ำลือนะคะ สาธุ สาธุ โอ้ย เป็นบุญลูกเป็นลูกเป็นลูกหลานพญานาคตัวนี่จะได้มาเนาะค่ะเนาะ ทำความดีเท่าที่ชีวิตจะทำได้ ทำความดีต้องทำด้วยใจ ทำความดีไม่จำเป็นต้องให้คนเห็นว่าเป็นคนดีนะคะ เข้ามาด้านใน อ่า นี่เป็นลูกศรเข้ามาเลยนะคะ โอ้ โอ้สวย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  สวยค่ะ สวยงามมากเลย มีแต่คนแต่งตัวสวยๆ นี่น่า สวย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  สาธุขอลูก ลูกเป็นลูกเป็นหลานเบิ่งแยงลูกเด้อ นี่ค่ะ จงใช้กายนี้สร้างบุญกุศล คุณความดี กายนี้วันหนึ่งต้องสูญสิ้น แต่ใจไปหาที่อยู่ใหม่ ผู้มีปัญญาจึงรู้ว่า ใจนี้ก็เรียกร้องเครื่องรักษา สิ่งนั้นคือการสวดมนต์ภาวนา หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนค่ะ อุ้ยนะคะ นี่อีกนะคะ แต่ละที่นะคะ แสงอาทิตย์เตือนเราทุกวันที่ขึ้นแล้วก็ต้องมีลง มีมืดก็ต้องมีสว่าง บางวันดี บางวันแย่ บางวันสุข บางวันทุกข์ เป็นไปในรูปแบบของทุกคน ไม่นานเราก็เป็นแค่ความทรงจำเล็กๆของโลกใบนี้ แล้วเขาก็ลืม อย่าไปอะไรมากมายกับชีวิต โอ้ สุดยอด พระเจ้าจอร์จเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นของหลวงพ่อเวิร์นนะคะ ไม่มีอาวุธใดทำร้ายเราได้ ทำกับความคิดในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดคุ้มครองเราได้ ทำกับสติค่ะ นี่ค่ะ การยกโทษอาจดูเราโง่ เหมือนเราแพ้ เหมือนเรายอม แล้วเขากำเริบเราเสียเปรียบความจริงไม่ใช่ เรากำลังบำเพ็ญบารมีชั้นสูง คืออภัยทาน เป็นทานบารมีอันสูงสุด ว้าว พี่น้อง วันนี้ขอถ่ายคลิปนี้ให้ยาวหน่อยนะคะ สวยงามมากนะคะ โอ้ นี่ ความรักของแม่นะคะ ยอดคนนะคะ โอ้ย สิ่งนี้เป็นที่อ่านแล้วมีความสุขนะคะ บูชาพญานาค คนโกรธง่ายโกรธแรงเขาเรียกว่าคนมีกรรม คนโกรธยากโกรธเบาเขาเรียกว่าคนมีบุญค่ะ โอ้ย สวยค่ะ สวยงามค่ะ วัดมณีวงศ์สมกับคำล่ำลือนะคะ สวยสวยพี่น้องเอ้ย จะเป็นงามแฮง สวยค่ะ นะคะ สาธุ นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ห้าข้อคิดชีวิตจิตแจ่มใสไม่ชอบก็อย่าไปรับรู้ไม่สบายใจก็อย่าไปดูไม่นิยมก็อย่าไปตัดสินไม่อยากได้ยินก็อย่าไปฟังไม่เห็นด้วยก็อย่าไปเถียงนะคะ โอ้โหนะคะเป็นคำกรนะคะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะข้าพเจ้าได้มาวันนี้ถือเป็นบุญของข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง โอ้ยเนาะ นี่ก็เป็นลูกแก้ว สาธุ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  นี่ก็เป็นน้ำไหลอ่านี่ปู่อีลีค่ะ อ่าบูชาปู่อีลีแม่กัลยา นี่ก็เป็นหลวงปู่ชานะคะ นี่น้ำไหล น้ำไหล เป็นน้ำไหลนะคะ ว้าววันนี้เป็นวันครบรอบนะคะ ครบรอบสิบสี่ปี สวยค่ะ สวยงามมาก สวย คุณตาจ๋าคุณตา คุณตา ถ่ายแม่หน่อยถ่ายเป็นช็อตสั้นให้หน่อยถ่ายช็อตสั้นให้หน่อยเดี๋ยวจะ ถ่ายช็อตสั้น
ไม่หมายถึงว่าเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่ง
เป็นวิดีโอเป็นภาพเดี๋ยวไปกดเอา
มายืนตรงนี้
นั่น สวยงามมาก อันนี้ก็หยอดเงินลงไปได้นะคะ ละใส่กระปุกนะคะ กินบบบยกบลงเด้อค่ะ นี่ค่ะ อย่าปากไวใจอย่าเบาเรื่องเก่าอย่าไปรื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่าไปคิด กิจที่ชอบในปัจจุบันให้รีบทำหลวงพ่อจรัญนี่ นอนภาวนาก็ได้นะคะนอนภาวนาก็ได้
ไปตรงนี้ไปตรงนี้มันอีกไกลลูก
อืม สวยมาก ฟังเสียงคนฟังเสียงพัดลมนะคะ อ่า นี่ก็อีกรูปหนึ่งลูกมาขอพรเด้อ นี่ค่ะ อย่าทำบุญเพราะวัด อย่าทำบุญเพราะพระ อย่าทำบุญเพราะบุญ อย่าทำบุญเพื่อตนเอง ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เมื่อเห็นว่าดีแล้วจงทำ ทำถูกต้องจะสบายใจ โอ้
ไม่มีอะไรเหรอเมื่อกี้ อันนี้สอนเนี่ย สัตว์ป่านาคราชนาคราช ย่าศรีสุดาจันทร์
นี่เจ้าย่าศรีสุดาจันทร์
อ๋อ
พญาอนันตนาคราชมหาราชานะคะ จงให้เกียรติคนที่ให้เกียรติเรา แคร์คนที่แคร์เรา นอกนั้นอย่าไปใส่ใจ ตรงนี้เป็นทางออกนะคะ โอ้วันนี้วันครบรอบหนึ่งปี ของวังพญานาคนะคะ สาธุสาธุขอให้ช่องรีบปังๆเด้อ ขอให้ช่องมีคนมาติดตามเยอะๆนะคะ สาธุสาธุ โอ้ยสวยค่ะ ยิ่งถ่ายยิ่งสวยนะคะ อ่า
ค่ะลูกขอเลยค่ะ
สวยงามมากค่ะ
เดินเลยนะจ๊ะเดินไปเลยนะจ๊ะเดินเลยจ้า
ได้เลย
ตามสอนไปเลยนะจ๊ะเจอทางออกลูก
ไป
บอกหวานเจี๊ยบไปไหมเข้า
เดี๋ยวบอกกินข้าวเร็ว
บอกเร็วๆดิโทรนี่เร็วๆบอกหวานเจี๊ยบไปไหม
ไม่ต้องเห็นเจอด้านนี้ได้เลยนะครับร่วมทำบุญถวายสมบัติให้กับพ่อปู่เมย่าด้านในได้นะคะ
เลยค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
เดี๋ยวไหว้เสร็จแล้วเราก็จะออกทางนั้น
จะกลับทางนั้นเนี่ยกลับ
ตา อ่ะ นี่ อ่ะ มีโชคมีลาภซื้อลอตเตอรี่หน่อยเด้อ ไม่ยาก เมืองสวรรค์เมืองบาดาล ถ่ายไปดิเดี๋ยวค่อยไปตัดถ่าย จะตัดเอา สาธุ รอบหลังจะเอาเงินมาด้วย สมบัติในโลกไม่มีอะไรมีค่ายิ่งกว่าตัวเราจงประคอง รู้รู้ นี่ก็จะเป็นคาถา คาถาเงินล้านนะคะ ช้างก็มีหน้าผากไง <laughs> อุ้ยเหมือนเมืองสวรรค์เลย
เอาห้ามจับมือปล่อย
เมืองสวรรค์เมืองสวรรค์ ชั้นวิมาน เมืองสวรรค์ชั้นวิมาน ห้ามจับนะคะ เขาไม่ให้จับนะคะ มาเยอะกันเลยค่ะมานั่งขอพรกันนะคะ
แปะแปะไหน
รถเข็นออกทางนี้ สลับซับซ้อนออกไม่ถูก <laughs> เขาบอกระวังออกไม่ถูกนะคะ โอ้ยสวยค่ะสวยเอาเก็บรายละเอียดให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ผู้สร้าง นี่ค่ะคือผู้สร้างนะคะ พระครูกิติรัตนานุกูลหลวงพี่ต่อเจ้าอาวาสมณีวงศ์ประธานมูลนิธิค่ะ ใครจะมาทำบุญเชิญนะคะที่วัดมณีวงศ์ ตำบลดงละครนะคะ
ทำบุญตักบาตรข้าวสารได้นะคะเชิญเลยค่ะทำบุญตามศรัทธาเลยค่ะ ทำบุญตักบาตรข้าวสารนะคะแต่ที่เหลือใช้นะคะคุณน้องข้าวหมดในข้าวสารนะคะ
ออกมาทางออกนะคะ อ่าออกมาถึงทางออกแล้วนะคะ ทางออกทางสุดท้ายนะคะ แต่งชุดไทยมาได้นะคะ อืม อืม ห้ามข้าม ลอดได้อย่างเดียว นี่ก็ นี่ก็จะเป็นปีแต่ละปี ปีจอ ปีกุน ปีจอปีละกานี่ปีมะแม่ <laughs> เอาละค่ะ